ความทรงจำมันมีหน้าที่ของมันครับ มันไม่มีวิธีลบหรอกครับ ส่วนไอ้ภาวะหลงลืมเนี่ยจริงๆแล้ว เราแค่ลืมแต่มันไม่ได้ถูกลบไป เหมือนของมันไม่ได้หายไปจากโลกอ่ะ เราแค่ไม่รู้ว่ามันวางที่ไหน สิ่งที่พี่จะแนะนำก็คือว่า เหตุผลที่คนเรายึดติด และเกาะเก็บอดีตไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เราคิดว่าเรามีมัน แต่ในความเป็นจริงเรามีสิ่งที่เรียกว่าอนาคตคือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา มนุษย์เราควรที่จะตั้งใจรอคอยสิ่งที่กำลังจะมาถึงมากกว่าใส่ใจสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะครับ พี่ก็แค่อยากจะบอกคนที่รู้สึกว่ามีอดีตที่ไม่มีความสุขนั้น คุณไม่ต้องไปพยายามทำอะไรหรอกครับ คนเราสนใจได้ทีละอย่างเท่านั้น เปลี่ยนความสนใจ ไปยังอนาคตที่มันกำลังจะเข้ามาดีกว่า อดีตที่เลวร้ายไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แต่แค่ เปลี่ยนความสนใจเท่านั้นเอง ก็จะช่วยให้อะไรดีขึ้นได้นะครับ